สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ นำเพื่อนๆมา อัปเดตทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 6 กันต่อครับ ข้างหน้าก็เป็นเขายายเที่ยง มีกังหันลมอยู่กี่ต้นครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ต้นโดยประมาณนะครับ เท่าที่มองเห็นด้วยตาเปล่า ห้ามหยุดรถบนมอเตอร์เวย์ใช้2ช่องจราจร ข้างหน้านี้เป็น สะพานของ รถไฟความเร็วสูงครับผม ตอนนี้เรากำลังจะขึ้น มอเตอร์เวย์ช่วงยกระดับนะครับ ข้างล่างเป็น ถนนมิตรภาพ ข้างบนนั้นเป็นมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 ข้างหน้าเป็นเขายายเที่ยง ซ้ายมือนะครับ เขายายเที่ยง ขวามือเป็นลำตะคอง เห็นไหมครับ ห้ามหยุดรถ เขากลัวคนหยุดถ่ายรูปนะครับ วิวมันสวย ก็เลยมีป้ายว่าห้ามหยุดนะ โดนปรับ 2,000 บาทนะครับ อุโมงค์ข้างหน้าเป็นอุโมงค์เหล็กนะครับ เพื่อปิดกั้นการมองเห็นของ เรือนจำคลองไผ่นะฮะ เป็นจุดอ่อนไหวอีกจุดหนึ่ง แต่ก็ ทำให้ตาลายนะครับ เพื่อนๆคอยดูนะ ตอนเข้าไปเนี่ย ตาลายนิดหน่อย เนี่ยครับ ข้างหน้าเข้าแล้ว ผมว่านะครับ ถ้ามีการปลูกไม้เลื้อยนี่คงจะสวยน่าดูนะ เช่นกล้วยไม้ ไม้เลื้อยต่างๆ คงจะเขียวขจีเป็นคล้ายๆอุโมงค์ต้นไม้ คงจะสวยมากนะครับ เส้นนี้ บริเวณแค่นี้แหละ นะครับ แต่ไม่รู้ว่าพื้นถนนจะลื่นด้วย มีตะไคร่น้ำหรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะทำให้ถนนลื่นมีตะไคร่น้ำเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่ามันไม่โดนแดดนะ ช่วงนี้ครับเป็นช่วงไฮไลท์ของถนนเส้นนี้เลย ที่เขาถ่ายลงโซเชียลกันเยอะๆนะครับ อยากจะจอดรถถ่ายรูปก็กลัวโดนปรับ 2,000 บาท ขวามือเป็นลำตะคองนะฮะ ซ้ายมือเราคือเขายายเที่ยง นี่นะครับจุดสวยจุดไฮไลท์ ข้างล่างมิตรภาพก็รถไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะในช่วงนี้นะครับแต่ช่วงข้างหน้า ไม่รู้ว่าจะแน่นหนาหรือว่าหนาแน่นหรือเปล่าภาวนาขอให้รถไม่เยอะนะครับ จะได้ถึงกทมไวๆ สงสัยคำภาวนาของเราจะไม่เป็นผลนะครับ ขวามือคือลำตะคอง นี่ครับข้างหน้าก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยมาก มันจะโค้งเข้ากับ เหลี่ยมภูเขาเลยนะครับ ถ้าช่วงหน้าฝนนะครับภูเขาก็ จะมีความเขียวมากกว่านี้ ก็ประมาณเดือนหน้านะครับ พฤษภามิถุนา ฝนคงจะชุกกว่านี้ครับ นี่ครับช่วงสวยๆของ ถนนมอเตอร์เวย์ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 6 เพื่อนๆกำลังเดินทางอยู่กับช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway ครับ ลำตะคองก็ ปริมาณน้ำลดลงเยอะมากเลยนะครับ เยอะลดลงเยอะกว่าทุกปี ปีนี้ฝนน้อยหรืออย่างไรไม่ทราบ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจากช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway อัปเดต ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 6 ณ วันที่ 15 เมษายน 2567 ครับ เดินทางด้วยการมาถึงนาทีที่ 8 นาทีที่ 9 แล้วนะครับ จะต้องกล่าวคำอำลาแต่เพียงเท่านี้ก่อน เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ